เคลียร์ชัดๆค่ะ กินแคลเซียมช่วยเสริมกระดูกได้จริงหรือไม่ กระดูกที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าที่ควร ก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนได้ง่าย ซึ่งการป้องกันหลักๆที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ ก็คือการกินแคลเซียมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก มาทำความเข้าใจเรื่องมวลกระดูกกับอายุกันก่อนค่ะ กระดูกไม่ได้หยุดการเจริญเติบโตแค่ในช่วงวัยรุ่น แม้ว่าขนาดของกระดูกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่มวลกระดูกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามตัวเลขอายุ และกระดูกจะมีมวลสูงสุดเมื่ออายุ 25-30 ปี และคงที่ไปจนถึงอายุประมาณ 40 ปี หลังจากนั้นมวลกระดูกจึงค่อยๆ ลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยประมาณ 0.3-0.5% ต่อปีค่ะ กินแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกได้จริงไหม ถ้าพูดถึงการเสริมสร้างกระดูกเพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุน แน่นอนว่าเราจะนึกถึงอาหารเสริมอย่างแคลเซียม ซึ่งหากถามว่าเราควรกินแคลเซียมเพื่อเสริมสร้างกระดูกหรือไม่ คำตอบก็คือ ขึ้นอยู่กับปริมาณแคลเซียมที่คุณได้รับจากอาหารในแต่ละวัน โดยปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับคือประมาณ 800-1,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทานแคลเซียมให้เพียงพอ ควรทำต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงอายุยังไม่มาก เพราะเมื่อมวลกระดูกลดลงในช่วงอายุมากขึ้น เราก็ไม่สามารถทำให้มวลกระดูกกลับมาหนาแน่นเท่าเดิมได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การดูแลให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลงอย่างช้าที่สุด ด้วยเคล็ดลับรักษามวลกระดูก ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนดังต่อไปนี้ค่ะ ออกกำลังกาย ทานแคลเซียมให้เพียงพอเติมวิตามินดีให้กับร่างกายด้วยการรับแสงแดดยามเช้า เพราะวิตามินดีมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียม และลดพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ และดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีน กระดูกพรุนถือเป็นภัยเงียบที่อันตราย เพราะโรคนี้มักไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆ ซึ่งกว่าจะรู้ตัวว่าเป็นโรคกระดูกพรุน ก็ต่อเมื่อมีอาการกระดูกหักหรือแตกแล้วการดูแลกระดูกให้แข็งแรงตั้งแต่เนิ่นๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ การแพทย์จีนได้จัดภาวะกระดูกพรุนให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากภาวะไตอ่อนแอ รวมกับการพร่องลงของพลังชี่และเลือด ไตมีหน้าที่ควบคุมความแข็งแกร่งของกระดูก และการสร้างวิตามินดี แคลเซียมและฟอสฟอรัส หากไตอ่อนแอ กระดูกก็จะผุกร่อน เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงไต ควบคู่กับการบำรุงพลังชี่และเลือด เพื่อบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ลดภาวะกระดูกพรุน โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ เพื่อกระตุ้นต่อมหมวกไต ปรับระดับฮอร์โมนให้สมดุล เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก และปริมาณมวลกระดูก กระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่ ยับยั้งการสลายกระดูกภาวะกระดูกบาง กระดูกพรุน จึงไม่น่ากังวลใจอีกต่อไปค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399